รูปอะไรเอ่ย นั่นคือตัวอะไรครับ นี่ตัวอะไรครับ
ปลา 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 ปลา
ภาษาอังกฤษเรียกว่า เราไม่ควรเอาปากกาไปขีดอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่การระบายสีอ่ะ นั่นมันคือปากกานะ
นี่คือการระบายสี
เราต้องเอาสีมาระบายมากกว่านะ เพราะว่า ถ้าเราทำอย่างนั้นปลามันก็จะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะ ใช่ไหม
ก็ใช่อะ
เดี๋ยวดิคิดว่าเราต้องหยุดแล้วแหละ แล้วมือเราไปโดนมันก็จะเปื้อนด้วยนะ อย่าเอามือไปจับนะ อ้าว พอแล้ว
อ้าว
เปื้อนหมดเลย เห็นไหม
นี่ไงเป็นปลาน่ะ เห็นไหม
โอเค อ่ะ งั้นเรา
นี่คือปลาน่ะ นี่นะ
โอเค งั้นเราเก็บปากกาก่อนได้ไหม
ก็ได้
ปิดปากกาลงก่อน
ครับ
ปิดปากกาก่อน อ่ะ ปิดปากกาก่อน ติดก่อน อุ้ย เอ้ย ปิดสั่งขี้มูก ไปเอาผ้ามา ว้าย มาเอาเช็ดขี้มูกออกก่อนเร็วๆ มานี่ก่อน
ปลาเป็นทาโร่
ไหน หันหน้ามาดูสิ โอ้โห ไหนลองสั่งดังๆ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนช้างเลยอ่ะ งวงช้างอ่ะ เอา หนึ่ง สอง สาม สั่ง ถ้าเรามีขี้มูกอยู่ในจมูก เราต้องทำยังไง โอ้โห นี่คือการสั่งขี้มูกของเด็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีขี้มูกเราก็ต้องสั่งออก อ่ะ มีน้ำลายไหม โอเค อ่ะ สั่งใหม่ สั่งใหม่ หนึ่ง สอง มาใกล้ๆ เดินเข้ามาอีก
ไม่มี
ไม่มีแล้ว หมดหรือยัง หมดแล้ว มาหาคุณพ่อก่อนนะ เอามาให้เพื่อนๆดูก่อน โอเค ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีขี้มูก เพื่อนๆจะต้องทำยังไงนะครับ
จะต้องทำแบบนี้
โอเค เอา บ๊ายบายหน่อย ต่อไป
บ๊ายบาย
โอเค มาทำให้เพื่อนๆดูหน่อย